อ่ะเมื่อกี้ถึงตรงไหนนะคะ พอดี memory เต็มนะคะ <laughs> memory ของเครื่องมันเต็มเนาะก็เลยmove มาที่SD card เนาะทุกคนนะคะ เดี๋ยวคุณแม่เนี่ยจะต้มน้ำร้อนแล้วใส่เข้าไปในไอตัวนี้เนาะทุกคนนะคะ ประมาณเศษ1/3ของถ้วยอันนี้ค่ะทุกคนแล้วก็ใส่วิกลงไปนะคะ ในน้ำร้อนเนี่ยใส่วิกลงไปแล้วก็คนๆเนาะให้มันละลายนะคะ แล้วก็จริงๆเนี่ยคุณแม่ทำไปแล้วเมื่อตะกี้นะคะ รอบนึงนะคะ รู้สึกแบบ fresh มากๆเลย แล้วก็มันจะช่วยให้แบบจมูกอ่ะมันเคลียร์ค่ะ ทุกคนเนาะแล้วก็ทำแบบอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนเราไปทำ steam หรือว่าซาวน่าหรือว่าอะไรแบบเนี้ยทุกคนเนาะ แล้วก็สูดแบบหายใจลงไปแบบลึกๆเนาะมันก็แบบช่วยทำให้เคลียร์ อันนี้ก็เพิ่งไปซื้อมาเมื่อวานนะคะ แล้วก็พอเดี๋ยวเสร็จเนี่ยถึงจะมาค่อยสเปรย์ตัวสเปรย์ที่ได้มาจากคุณหมอเมื่อวานนะคะ ก็จะเล่าว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ ก็ไซนัสเนี่ยเกิดตอนนี้เนี่ยมีปัญหาไซนัสเนี่ยตอนนี้เข้าเดือนที่3แล้วนะคะ แล้วก็แต่ ตาเนี่ยค่ะ ตาคุณแม่เนี่ย เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวขอ move กล้องมาตรงนี้นิดนึงแล้วกัน แต่ว่าตาคุณแม่เนี่ยมันเริ่มมีปัญหาเนี่ยตั้งแต่วันไหนก็คือวันอังคารเนาะคุณแม่ก็ไปทำงานใช่ไหมคะ แล้วก็เลิกงานมาเนี่ย ก็ช่วงเย็นๆเนาะก็เริ่มมีจริงๆตั้งแต่ที่ทำงานแล้วแหละ ช่วงใกล้เลิกงานแล้วก็เอ๊ะทำไมตาเรารู้สึกมันมัวมัวเนาะทุกคนมันมัวมัวนะคะ ก็เลยข้างนี้เนาะทุกคน ก็ไม่ได้อะไรนะคะ พอมาถึงบ้านเอ๊ะมันค่อยๆแบบมัวขึ้นมัวขึ้นเรื่อยๆ เราก็เลยคิดว่าเอ้าแต่เราก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันมีเศษผงหรือสเปรย์หรือว่าอะไรที่ทำงานเข้าตาอะไรอย่างนี้เนาะคุณแม่ก็เลยอ่ะงั้นใช้ยาหยอดตาแล้วกัน เพราะว่าเรามียาหยอดตาเนี่ยที่ เคยซื้อมาใช้นะคะ เนาะลองหยอดดูอะไรอย่างเงี้ยอ่ะก็หยอดดู ก็ไม่ดีขึ้นจนเช้าวันรุ่งขึ้นก็ยังไม่ดีขึ้นอีกนะคะ วันอังคารเนาะวันพุธก็รู้สึก มันค่อยๆมัวขึ้นเรื่อยๆเนาะแต่เราก็คิดว่าโอเค เราก็ไปทำงานได้อยู่อะไรเงี้ย พอวันพุธพอวันพฤหัสเช้าค่ะทุกคนค่ะ ก็ คือมันแย่ลงแย่ลงเรื่อยๆเนาะ ก็เลยโทรไปหาหมอเนาะตอนวันพฤหัสเลยเนาะคือมันเกิดเนี่ยประมาณวันอังคารตอนเย็นนะคะ พอวันพฤหัสเนี่ยเช้าเนี่ยก็เลยโทรไปหาหมอเลย ที่เนี่ยเวลาที่เราไม่สบายหรือเป็นอะไรเนี่ยเขาจะเหมือนเรียกว่าแบบ มันคล้ายๆอนามัยเนาะเขาเรียกว่า GP เนาะทุกคนนะคะ แต่ละหมู่บ้านแต่ละเขตเนี่ยมันก็จะมีแบบ GP ของแต่ละที่เนาะเราก็โทรไปที่เรา register ไว้เนาะ เราก็ โทรไปเสร็จแล้วเนี่ยก็เลยบอกว่าขอนัดพบหมอได้ไหมเพราะว่าเรามีปัญหานี้นี่อะไรเกี่ยวกับดวงตาอะไรเงี้ยรู้สึกแบบว่าตามองไม่เห็นเลยแล้วก็ปัญหาไซนัสน่ะแล้วก่อนหน้านี้ที่เราไปหาไซนัสเนี่ยเมื่อประมาณ10วันที่แล้วพอเราใช้ยาไปประมาณวันที่9แล้วรู้สึกว่ามันไม่ดีขึ้นเลยมันยังมีแบบมันยังเป็นเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวเขาจะติดต่อกลับมานะเดี๋ยวเขาขอพอเราคุยกับreception เนาะบอกว่าเดี๋ยวจะขอคุยกับหมอก่อนนะเดี๋ยวติดต่อมาอะไรเงี้ยพอประมาณสัก11โมงค่ะคุณแม่ก็ไปทำงานเนาะวันพฤหัสคือตาก็มัวคุณแม่ก็บอกหัวหน้าว่าแบบคุณแม่แบบมองแบบ มองไม่ชัดเลยอะไรเงี้ยคือมันเห็นแต่ว่ามันลางๆมันเหมือนมันมีฟิล์มอะทุกคนอยู่ที่เนี่ยค่ะอยู่ในตาเราอะ นะคะแล้วตาก็ค่อนข้างแดงนะคะก็แต่มันจะแดงน้อยกว่านี้นะคะ ก็บอกหัวหน้าเนาะว่า ถ้าเกิดว่านัดหมอได้เนี่ยขอลาไปหาหมอนะอะไรเงี้ยเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรเนาะ พอประมาณสัก11โมงเราก็ไปทำงานของเรานะคะ11โมงเนี่ยหมอก็โทรมา เหมือนเขาเรียกไงธุรการค่ะเขาก็โทรมาบอกว่าหมอนัดสะดวกไหมที่จะมาพบหมอประมาณบ่าย 2 โมงครึ่งอะไรเงี้ยเราก็แบบโอเคเนาะเราก็ไปตามหมอนัด หมอก็บอกว่า มันน่าจะเป็นแบบว่าตาอักเสบหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ให้ยาเนี่ยมาหยอดเนาะเป็นยาที่แบบว่า antibiotic อะทุกคนประมาณแบบนั้นนะคะ แบบยาฆ่าเชื้อไม่ใช่แค่หยอดตาธรรมดาอะไรอย่างนี้เนาะค่ะ แต่คุณแม่ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นฆ่าเชื้อตัวไวรัสหรือว่าแบคทีเรียเนาะ เสร็จแล้วก็ใช้ไปเนี่ย คืนหนึ่งนะคะ เราก็ไปรับยาที่นี่มันจะเป็นแบบประมาณว่า พอเราไปหาหมอเนี่ยหมอเขาจะไม่ได้จ่ายยาเราแบบที่เมืองไทยนะทุกคนเขาจะจ่ายยาเขาจะจ่ายเหมือนเขาจะส่งใบ แบบว่าเหมือน prescription มันก็จะส่งใบจ่ายยาไปที่ร้านยาที่เราลงทะเบียนไว้ที่ใกล้บ้านเราหรือในตรงไหนก็ได้ที่เราลงทะเบียนไว้นะคะ เราก็ไปรับยาเนาะเราก็ คุณแม่ก็มารับยานะคะแล้วคุณแม่ก็ ที่ร้านยาค่ะในที่เขตบ้านเราเนาะเสร็จแล้วคุณแม่ก็เอามาใช้เนาะเย็นวันนั้นเนาะพอเช้า วันรุ่งขึ้นมาวันศุกร์ใช่ไหมทุกคนคือมันก็ไม่ดีขึ้นอาการมันมีแต่แบบแย่ลงแย่ลงจนเราแบบว่า เรารู้สึกแบบเรากังวลมากเลยคุณแม่กังวลมากเลยแต่คุณแม่ก็แบบ research มาก บ้างแต่ก็ไม่ได้ research อะไรมากคือเราก็พยายามกังวลแต่ก็พยายามแบบเหมือนทำใจให้สบายๆอะเนาะทุกคน เสร็จเนี่ยก็ใช้ยาไปเพราะเราก็ได้ยาหยอดตามาแล้วเนาะ แต่พอเช้าวันศุกร์มามันก็ไม่ดีขึ้นเลยทุกคนคุณแม่ก็เลยแบบ กังวลมากเลยแล้วเมื่อวานวันศุกร์ใช่ไหมพอดีว่าคุณแม่ไม่ได้ไปทำงานเพราะว่าที่ทำงานเขาหยุดเนาะเขาปิดเนาะก็เลยบอกอ่ะโชคดีเลยถ้าอย่างนั้นอะโทรไปนัดหมอก็เลยโทรไปหาหมอตอนเช้าเลยก็บอกเขาไปว่า ยาที่ได้ใช้อ่ะคือเรารู้แหละว่ายาเนี่ยมันต้องใช้เวลาในการที่ว่ามันให้เวลาในการที่เขาจะทำงานเนาะเพราะว่าเราเพิ่งใช้ไปหยอดไปได้แค่ แบบแค่วันเดียวยังไม่ถึงวันอะไรอย่างงี้ใช่ไหมข้ามคืนมันก็คงยังไม่ดีเลย แต่ด้วยความที่ว่าเฮ้ยได้รับยาแล้วและอาการมันไม่ได้แบบทรงตัว มันไม่ได้ stable เนาะทุกคน แต่มันแย่ลงอ่ะมันก็ทำให้ความรู้สึกของเรามันกังวลใช่ไหมคะ ก็เลยอ่ะโทรนัดหมอก็เลยเขาก็บอก อ่ะเดี๋ยวโทรกลับอะไรอย่างเงี้ย เสร็จ ธุรการเนาะเหมือนเดิมเดี๋ยวเขาขอคุยกับหมอก่อนที่นี่มันไม่ได้แบบพบหมอง่ายนะทุกคนมันไม่ได้แบบว่าคุณแม่จะบอกว่าระบบสาธารณสุขของที่อังกฤษที่ UK เนี่ยมันฟรีก็จริงเนาะมันเหมือนประกันสังคมอะเหมือนแล้วทุกคนแบบเท่าเทียมก็จริงแต่บางทีในความรู้สึกเราเรารู้สึกว่ามันเท่าเทียมเกินไปบางทีถ้าเราเป็นเคสที่แบบ <coughs> ด่วนหรือว่าเราอยากเจอหมอแบบเร็วๆอ่ะ มันก็ไม่ได้จริงๆมันได้แหละมันก็มีโรงพยาบาลเอกชนหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่เราไม่สามารถที่จะจ่ายได้แบบเมืองไทยอะทุกคนคือโรงพยาบาลเอกชนที่เมืองไทยอะเราสามารถที่จะมีปัญญาที่ค่อนข้างที่ว่าเราจะจ่ายได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ของที่เนี่ยมันแพงแล้วก็มันก็ไม่ได้เจอหมอแบบง่ายๆอะทุกคนเออต่อให้เป็นเอกชนอะ ค่ะแล้วก็ ทีเนี้ยเนี่ย ก็เลยโอเคพอรอสักพักหนึ่งเขาก็โทรมาเขาก็บอกว่า สะดวกที่จะไปหาหมอวันช่วงบ่ายไหมประมาณบ่าย 3 โมงอะไรเงี้ยคุณแม่ก็บอกว่า เออมันเป็นช่วงเวลาที่จะไปรับลูกที่โรงเรียนพอดีเนาะก็เลยบอกว่าแต่เขาก็บอกว่าเออประมาณ3 โมงไหมหรือคุณต้องการหลังจากนั้นนิดนึงอะไรเงี้ยก็เลยบอกว่าอ๋อพอดีมีธุระต้องไปรับลูกช่วงนั้นพอดีก็แบบว่าขอเป็นประมาณ4 โมงได้ไหมเขาก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้น คุณแม่ไม่ได้บอกว่า4 โมงเขาก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นเป็น4 โมงได้ไหมก็เลยแบบพอดีเลยแล้ววันนั้นเมื่อวานก็สามีก็หยุดด้วยนะคะก็เลยดีเลยเพราะว่าสามีก็ได้ไปด้วยเพราะว่าวันก่อนหน้านั้นคุณแม่ก็ไปคนเดียวแล้วภาษาเราก็ไม่ได้ดีมากอยากจะอธิบายหรืออะไรยังไงแล้วก็แบบมันก็ลำบากอะไรเงี้ยค่ะ ทีนี้ก็เลย พอเมื่อวานเนี่ยก็เลยรับลูกเสร็จก็เลยพากันไปหาหมอเนาะคุณหมอก็บอกว่าเออมันก็ มันเป็นภาษาอังกฤษอ่ะมันน่าจะตาอักเสบหรือว่า เขาเรียก congestion เหรอ eye congestion หรืออะไรประมาณเนี้ย คือคุณแม่ก็พยายามจะอธิบายเขาว่าจากที่เรา ค้นหาข้อมูลมาจากในเน็ตอ่ะ ก็คือเราก็ดูในเว็บไซต์ของ ภาษาไทยเราเนาะเดี๋ยวนี้เนี่ยเทคโนโลยีอะไรเราอยากรู้อะไรก็ search ได้ใช่ไหมมันไม่ใช่สมัยโบราณที่แบบว่าเฮ้ยถ้าเราเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยคือเราเหมือนเราไม่รู้อะไรเลยรอแต่หมอถูกไหมคะไม่งั้นเนี่ยเราก็จะไม่รู้การวิธีปฐมพยาบาลเบื้องต้นหรือดูแลตัวเองอะไรเงี้ย เราก็อยากจะรู้ว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นกับเราอะไรอย่างนี้เนาะทุกคนเวลาเรามีการเจ็บไข้ได้ป่วยหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ ก็พยายาม อ่านดูว่ามันเป็นไปได้ไหมว่ามันจะเป็นปัญหามาจากไซนัสเพราะว่า เราไม่ได้รู้สึกว่ามันมีผงหรือว่ามีฝุ่นหรือว่ามีขนตาหรืออะไรหรือสารเคมีอะไรที่มันเข้าตาหรือว่าประสบอุบัติเหตุอะไรเลยอยู่ดีๆมันก็เกิดขึ้นมาแล้วมันเร็วมากทุกคนคุณแม่จะบอกว่ามันเร็วมากที่คุณแม่อยากมาเล่าในวันนี้คืออยากให้ทุกคนได้แบบว่า เฮ้ยเวลาเกิดอะไรขึ้นคือเราอย่าชะล่าใจนะอย่างคุณแม่เนี่ยที่มาเล่าวันนี้ก็ไม่ได้รู้สึกก็ไม่ได้คิดว่าเฮ้ยมันจะดีขึ้นนะบางทีเนี่ยใครจะรู้พรุ่งนี้ตื่นเช้ามาคุณแม่อาจจะตาบอด หรืออีก 2-3 วันตาอาจจะบอดก็ได้แล้วก็ไม่รู้นะคะคือแบบว่า คืออยากให้ทุกคนแบบอย่าชะล่าใจเนาะทุกคนนะคะ ก็เลยพยายามจะรีเสิร์ชดูว่ามันเป็นไปได้ไหมว่ามันเกิดขึ้นจากไอ้ไซนัสที่เราเป็นเนี่ยเพราะว่ามันจะเข้าสู่เดือนที่3แล้วแล้วเราก็พยายามแบบหาหมอแบบว่า แบบตลอดแต่มันก็ไม่หายแหละโดยเฉพาะว่าตัวไซนัสตัวนี้นะคะทุกคนมันเหมือนจะมีของเหลวเนี่ยออกมาแล้วเวลาเราไอเนี่ย คุณแม่คิดว่าแต่ละเคสแต่ละคนมันอาจจะไม่เหมือนกันเนาะทุกคนแต่เคสของคุณแม่เนี่ย คือแรกๆเลยมันจะรู้สึกว่ามันเหมือนมันคัดจมูกแล้วมันเป็นข้างนี้นะคะเวลาที่เราสมมติว่าถ้าเราคัดจมูกธรรมดาเวลาเรานอนตะแคงซ้ายใช่ไหมตะแคงซ้ายใช่ไหมซ้ายมันก็ตะแคงขวาใช่ไหม ขวามันก็จะแบบตันใช่ไหมแล้วข้างนี้มันจะหายใจออกใช่ไหมทุกคน แล้วหรือว่าเวลาเรานอนตะแคงซ้ายขวามันก็จะแบบว่าซ้ายมันก็จะตันขวามันก็จะหายใจออกใช่ไหมทุกคนแต่ของคุณแม่เนี่ยคือมันตันแบบเฉพาะข้างนี้เลยนะคะ เฉพาะข้างซ้ายเลยนะ ทีนี้ เราก็คิดว่าคือเราคิดว่าเดี๋ยวมันก็คงจะหายอะไรอย่างเงี้ย แต่เราก็ใช้ยาแหละเราก็หาหมอแต่เราก็แบบเหมือนเรา ไม่ได้รีบเร่งรีบเท่าไหร่ที่จะแบบว่าอยากจะแบบว่า ไม่ได้กลัวเท่ากับตอนเนี้ยที่มันแบบว่าที่มันขึ้นตาแล้วอะค่ะทุกคนคือ เสร็จแล้วเนี่ย โดยเฉพาะเวลาตอนช่วงเช้าๆแล้วก็ช่วงเย็นๆนะทุกคน น่าจะเป็นช่วงเวลาที่ร่างกายเราแบบว่า น่าจะช่วงเย็นมันเหมือนมันล้ามาทั้งวันแล้วหรือเปล่าแล้วเวลาเราเข้านอนมันจะมีรู้สึกว่ามันเหมือนจะมีของเหลวอะค่ะไหลออกมาเนาะ ไหลออกมาแล้วก็มันไหลเข้าไปสู่ลำคอเราแล้วมันจะมีกลิ่นเหม็นมากนะคะ เหมือนแก๊สไข่เน่าอะทุกคนคุณแม่ต้องขอโทษขออภัยจริงๆที่เล่าเรื่องนี้ตอนที่สำหรับบางคนที่อาจจะกำลังนั่งทานข้าวหรืออะไรอย่างนี้อยู่ก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะแต่ว่าเป็นความรู้เนาะทุกคนนะคะแล้วก็บางครั้งเวลาที่เราไอแต่คุณแม่ไม่ได้ไอมากนะคะแล้วก็ไม่ได้ปวดหัวปวดตาอะไรตอนนั้นยังไม่ได้ปวดเนาะค่ะ เวลาเราไอนี่ดึงกระแอมไอออกมาเนี่ย เสลดเนี่ยมันจะเป็นสีเขียวเข้มมากๆนะคะ ก็แบบ เนาะก็เริ่มกังวลแต่ก็เริ่มใช้ยาใช้ยาก็ไม่ดีขึ้นอะไรเงี้ย จน เนี่ยค่ะจนมันขึ้นตาแล้วคุณแม่ก็ research ก็เลยพยายามคิดว่าแต่พยายามที่จะ ก่อนจะไปหาหมอเมื่อวานเนี่ยเราก็ search ไปแล้วว่าเฮ้ยมันมีโอกาสที่จะเป็นไปได้นะว่ามันจะมาจากปัญหาตัวไซนัสตัวนี้เนี่ย ที่มันจะไปกระทบกับตาเราอะไรอย่างเงี้ย ค่ะแต่เรายังไม่ได้อ่านลึกไปตรงที่ว่ายังไม่ได้อ่านละเอียดมากหาข้อมูลแบบละเอียดมากทุกคน พอไปหาหมอคุณหมอก็บอกว่า มันไม่ใช่หรอกมันคนละเคสกันคนละประเด็นกัน คือตาเนี่ยมันน่าจะเป็น มันแต่พอมันมาพร้อมกันเนี่ยเราก็เลยเหมือนเราอุปทานไปเองอะทุกคนว่ามัน เป็นผลมาจากตัวจมูกตัวไซนัสนะคะเขาก็โอเคเราก็สบายใจแล้วทีนี้เขาก็เลยบอกว่า ถ้าอย่างนั้นเนี่ย เดี๋ยวเขาจะให้ยาเพิ่มมาตัวหนึ่งก็คือเป็นยากินเนาะมันน่าจะเป็นอันนี้น่าจะเป็นยาปฏิชีวนะเขาเรียกว่าปฏิชีวนะเนาะเป็น เพนิซิลลินเนาะทุกคนโอเคนะคะ ก็กินนะคะ พอกินเนี่ย เพิ่งกินเมื่อวานเนาะตอนมื้อเย็นนะคะ ก็รู้สึกโอเคมันคงจะดีขึ้นอะไรเงี้ยพอตื่นเช้ามาค่ะทุกคนค่ะนะในขณะเดียวกันเราก็ใช้ตัวสเปรย์ด้วยนะคะแล้วก็เมื่อวานเนี่ยก็ใช้ตัวนี้เป็นครั้งแรกด้วยนะคะพอตื่นเช้ามาเนี่ยตาคุณแม่ก็แบบมัวมากนะคะมัวมากคือเรา นั่งกับลูกเนี่ยค่ะคือเรามองเห็นว่าเนี่ยคือหัวลูกลูกใส่เสื้อสีฟ้า อันนี้คือหัวลูกเนาะนี่คือหัวลูกนะแล้วก็ อันนี้สมมติเนาะ คุณแม่จะนะอันนี้สมมติว่าอันนี้คือหัวลูกนะหัวลูกแล้วลูกใส่เสื้อสีฟ้าอะไรเงี้ย โอเคเราก็เห็นลางๆแต่ว่าตัวหนังสือในเสื้อของลูกเนี่ยคือเรามองไม่เห็นเลย นะคะแล้วเราก็แบบ เราก็เริ่มพานิคแล้วเพราะว่าเราก็ กินยากินยาแล้วแต่เราก็ไม่ได้คิดว่าเราก็เพิ่งกินยาไปแค่มื้อเดียวเนาะของเมื่อเย็นแล้วตอนเช้าเนี่ยก็กำลังใจยังไม่ได้ทานข้าวเนาะ ยังไม่ได้กินยาเนาะก็เลยแบบว่า เอ้ยทำไมแบบ ทีนี้ก็สามีก็ขึ้นไปอาบน้ำเพราะว่าวันนี้เนี่ยพอดีว่าพาแฮร์รี่เนี่ยเขาไป เขามีเขาเรียกว่าไง คลับอะค่ะเป็นคลับ Beaver Club อะเนาะแล้วเขาไปนอนค้างคืนนะคะเป็นวันแรกเนาะไป camping เป็นวันแรกคุณแม่ก็กังวลนะว่าลูกจะแบบเป็นยังไงจะโอเค happy หรือเปล่าเนี่ยแต่เขาก็ happy ของเขาแหละค่ะเนาะเขาก็ตื่นเต้นที่อยากจะไปนอนแบบนอกบ้านอะไรเงี้ย night เขาเรียกไง oversleep อะค่ะเนาะ ก็ ทีนี้ก็พ่อเขาบอกว่าเธออย่าแบบกังวลมากเพราะว่าเดี๋ยวลูกจะไม่สบายใจเนี่ยแต่เราก็กังวลเนาะทีเนี้ยพอสามีเขาก็ขึ้นไปอาบน้ำคุณแม่เนี่ย ก็มานั่ง search ดูนิดหนึ่งเนาะ พอ search ดูปุ๊บ คุณแม่ก็อยากรู้ว่ามันมีโอกาสไหมที่ตาเราจะบอดเพราะว่าปัญหาไซนัสอะไรเงี้ย ก็ลองแบบ search ไปเสร็จแล้วแม่ก็ไปเจอในข้อมูลของโรงพยาบาลของมันก็มีหลายโรงพยาบาลอะที่เมืองไทยเราเนาะค่ะ ก็อย่างที่บอกเดี๋ยวนี้อะไรมันก็ง่ายๆเขาเรียกสะดวกสบายเทคโนโลยีมันทันสมัยเราอยากรู้อะไรก็ search นิดเดียวแล้วก็รู้หมดเนาะทุกคน เออ มันก็เขาก็บอกว่ามันมีโอกาสที่จะเป็นไปได้นะ ถ้าเกิดว่าของเหลวในจมูกของเราในไซนัสของเราเนี่ยค่ะ มันของเหลวที่เป็นอาจจะเป็น แบคทีเรีย นะคะ แบคทีเรียเนี่ยแล้วมันไหลเข้าไป มันไหลคือมันเหมือนมันตันทุกคน แล้วมันไม่มีท่อ มันไม่รู้ว่ามันจะออกทางไหน เพราะคุณแม่ก็รู้สึกว่าเออ เพราะเวลาที่เราสั่งจมูกเนี่ย เวลาที่เราเป็นหวัดหรือเป็นไข้เนี่ย เราสั่งน้ำมูกเนี่ย มันจะออกมาใช่ไหมทุกคน มันจะเป็นน้ำมูกขี้มูกโป่งหรืออะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่เนาะ เหมือนถ้าเป็นเด็กน้อยเราเรียกกันเนาะ เออ แต่คุณแม่ไม่ได้มีเป็นขี้น้ำมูกอะไรออกมาอย่างนั้นไง แล้วเราพยายามจะสั่งมันก็ไม่ออกไง คือมันตันหรือเปล่า เออ แล้วทีเนี้ยมันไม่มีแบบของเหลว มันไม่มี ทางที่จะออกหรือเปล่า มันก็เลยไหลไปลงคอแล้วทำให้รู้สึกว่า เราก็เลยได้รับรสตรงนั้นนะคะ แล้วก็รับรู้ถึงกลิ่นตรงนั้นนะคะ แล้วทีเนี้ยพอมันไม่มีทางที่จะออกเนี่ย มันตันเนี่ย มันก็เลยออกไปทางรูไหนก็ได้ เพราะว่าตาหูจมูกอะไรมันอาจจะ connect กันถูกไหมคะทุกคน เออ ปากคอหูจมูกอะไรก็แล้วแต่เนาะ ทีเนี้ยมันอาจจะมีเป็นท่อแบบตรงท่อน้ำตาค่ะ แล้วมันไปไหลตรงนั้น เพราะว่า เราก็เลยพยายามจะคิดต่อไปอีกว่า เฮ้ย จริง เพราะว่าตั้งแต่วันแรกนะ มาวันที่2มาวันที่3คือเรารู้สึกว่ามันเหมือนมีของเหลวอะไรสักอย่างที่มันไหลจากหัวตานะทุกคน มันไหลจากหัวตา เมื่อก่อนมันไม่แดงทั่วอย่างเงี้ย มันไหลจากหัวตา มันก็ค่อยขยับขยับขยับ แล้วก็ค่อยๆขยับมาที่ไอ้ตาดำของคุณแม่ค่ะ ตาดำของเราเนาะ จนมาเป็นมันปกคลุมเป็นฟิล์มไปหมด เหมือนตอนนี้ค่ะทุกคน ก็เลยแบบว่า เฮ้ย หรือว่า มันทำให้เรา panic มากๆแล้วคุณแม่ panic มาก คือตกใจมาก แล้วก็คุณแม่ก็ร้องไห้โฮ คือลูกก็นั่งทานข้าวอยู่ข้างล่าง คุณแม่ขึ้นข้างบนแล้วก็แบบว่า พอเจอนั้นเขาบอกว่ามันเป็นไปได้ที่จะทำให้ตาบอด คือเปอร์เซ็นต์ในการที่จะบอดมันอาจจะมีเยอะประมาณ 5%หรืออะไร แต่เราไม่สามารถที่จะรู้ได้ว่า 5%นั้นมันอาจจะเป็นเราก็ได้ไง ถูกไหมคะ คือเรา ไม่อยากจะชะล่าใจจริงๆเนี่ย คุณแม่เป็นคนที่เวลาเป็นอะไรนิดๆหน่อยๆเนี่ย จะรีบไปหาหมอเลยนะ ถ้าอยู่เมืองไทยเนี่ย แล้วก็จะชอบแบบไปหมอเอกชนอะไรเงี้ย ไม่ได้ว่าเราอวดรวยหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่เป็นคนแบบเป็นคนขี้กลัว แล้วแบบ ด้วยความที่แบบว่า อย่างคนที่บ้านเนี่ย อย่างคุณพ่อเนี่ยก็จะป่วยบ่อยหรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วเห็นแกทุกข์เห็นแกทรมานเวลาที่แบบเราพาแกไปโรงพยาบาลแบบของรัฐอะแล้วแบบต้องรอนานๆ มันทำให้เราเป็นประสบการณ์ที่แบบว่าเราไม่อยากไปเจออะไรที่แบบรอนานๆ ถ้าอะไรที่เกี่ยวกับสุขภาพหรืออะไรเงี้ย ถ้าจ่ายได้คุณแม่จะจ่ายนะคะ ก็คือจะชอบไปหาหมอโรงพยาบาลเอกชนเนาะ เสร็จเนี่ย แต่ที่เนี่ยมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นไง มันเป็นสิ่งที่กังวลตั้งแต่แรกๆก่อนที่คุณแม่จะมาอยู่ที่นี่แล้วที่อังกฤษแล้ว คือเป็นสิ่งที่เรากังวลมากๆ แล้วก็กังวลมากตอนช่วงไหนตอนช่วงที่โควิดระบาดค่ะทุกคน คือภาวนาว่าอย่าให้ฉันเป็นโควิดนะ เพราะว่าถ้าฉันเป็นเนี่ยนะตอนนี้ตอนที่คนป่วยเยอะๆแล้วไปโรงพยาบาลคือเอาจริงๆตายอย่างเดียว นี่คือด้วยความที่คุณแม่ อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะ จากที่เจอจากที่เห็นนะ คุณแม่ว่าที่คนที่เนี่ยตายเยอะตอนช่วงโควิด ก็คือเพราะว่าระบบอันเนี้ยค่ะ คือมันเป็นคิว คือเราก็เข้าใจเขาแหละค่ะ แต่แบบ รู้สึกว่ามันไม่ได้แบบรับแบบทันท่วงทีแบบเหมือนที่เมืองไทยเราอะคุณแม่ว่าหลายๆคนก็คิดเหมือนกันนะคนที่อยู่ที่เนี่ยค่ะ พวกคนที่แต่งงานมีครอบครัวอยู่ที่เนี่ยค่ะ เสร็จเนี่ย ก็นั่นแหละค่ะ คือเราไม่ได้ว่าอยากจะชะล่าใจหรือว่าละเลยหรือว่าอะไร แต่ว่า พอทีเนี้ยกลับมาถึงมาเล่าว่าร้องไห้โฮแล้วก็วิ่งขึ้นไปหาสามีข้างบนเนาะเขาว่าอาบน้ำอยู่เนาะเพราะว่าเดี๋ยวเตรียมตัวจะพาลูกไปแคมป์ ช่วง10 โมงนะคะ ก็เลยวิ่งขึ้นไปร้องไห้โฮหาเขาเนาะ คือเขาก็มาตวาดเราอีกนะคะ มันทำให้เรารู้สึกแบบยิ่งแบบมันเจ็บปวดมากเลยนะทุกคน อันนี้ก็คือขอแบบระบายนิดนึงเนาะ คือจริงๆก็ไม่อยากมาเล่าหรอกว่า แบบเพราะว่ามันเป็นเรื่องภายในเนาะทุกคนนะคะ แต่ตอนนี้ก็โอเคแล้วแหละ ก็ไม่ได้แบบว่าไม่ได้โกรธหรือว่าอะไรนะคะ ก็จริงๆวันนี้ก็ไปช้อปปิ้งมาด้วยซ้ำนะหลังจากที่ drop ลูกเสร็จเนาะ เพราะว่าคือจริงๆยามันน่าจะทำงานแล้วมันทำให้เราดีขึ้นนะคะ ก็วิ่งขึ้นไปหาสามีข้างบนก็บอกว่าฉันจะไปอยากไปหาหมอนะ เดี๋ยวพอส่งลูกเสร็จส่งแฮร์รี่เสร็จเนี่ยพาฉันไปที่โรงพยาบาลหน่อย เขาก็แบบโมโหแล้วก็ทะเลาะกันใหญ่นะคะ แล้วก็บอกว่าทั้งที่เราก็เจ็บตาน่ะเราก็ทีเนี้ย เขาก็บอกว่าอ่ะเธอรู้ไหมถ้าเธอไปโรงพยาบาลเราต้องนั่งรอที่นั่นน่ะเป็น 5-6 ชั่วโมงเลยเนอะไปฉุกเฉินน่ะเป็นวันๆเลยนะเธอรู้ไหมก็เลยบอกคุณแม่โมโหมากก็เลยบอกว่า ไม่เป็นไร ถ้าไม่พาฉันไปส่งเนี่ยเดี๋ยวฉันไปเองก็ได้ หรือคุณแค่ไปส่งฉันแล้วคุณกลับมาเดี๋ยวฉันนั่งรอก็ได้มันจะนานแค่ไหนฉันก็นั่งรอเพราะว่าตาฉันมันสำคัญก็มันก็จริงๆเพราะว่าตาเรามันคือดวงตาค่ะทุกคนมันเนาะถ้าเราตาบอดน่ะคือมันเป็นเรื่องใหญ่เนาะทุกคน ทีเนี้ยเนี่ย อ่ะ โอเคทีนี้ก็เขาก็บอกว่างั้นก็อย่าอะไรมากเดี๋ยวฉันจะไปส่งเธอแล้วกัน เดี๋ยว ลงไปข้างล่างเดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวไปส่งลูกก่อนอะไรเงี้ย เสร็จก็กินข้าวกินอะไรเสร็จคุณแม่ก็กินยาเนาะค่ะทานยาแล้วก็นะคะหยอดยาหยอดอะไรเป็นตามช่วงของเขาอะค่ะที่เขาบอกตามระยะว่า เสร็จเนี่ยก็ไปส่งลูกพอ drop ลูกเสร็จเนี่ย ช่วงนี้มันก็วันนี้ก็อากาศค่อนข้างดีเนาะ 2-3 วันที่ผ่านมาก็หิมะตกวันที่เท่าไหร่30 พฤศจิกาเนาะหิมะตกและทีนี้ด้วยความที่อากาศมันยังเย็นอยู่เนาะอุณหภูมิติดลบนะคะวันนี้เนี่ย-4 องศาถึงประมาณ1องศานะคะ ค่ะ ก็ น้ำแข็งเนี่ยก็ยังค้างๆอยู่ตามถนนเนาะ ค่ะทุกคนแล้วก็แต่ว่าอากาศเขาเรียกไง sunshine ค่ะทุกคนมีแดดออกเนาะก็พอมีแดดออกเนี่ยคุณแม่ก็เริ่มแบบอ่ะเริ่มแบบโอเคหยอดตาทานยานะคะแล้วก็ ใส่แว่นเนาะเวลาที่เราอยู่ข้างนอกเจอแดด หรือเวลาที่เนี่ยอย่างคุณแม่นั่งอยู่แบบ แสงไฟจ้าๆอย่างเงี้ยก็พยายามแบบ protect จริงๆมันไม่ได้ว่าแสบมากนะแต่ว่ามันเบลอทุกคนไม่ได้ว่าปวดมากถ้าไม่ไป touch ไม่ไปจับมันเนาะค่ะแต่ว่าก็พยายามแบบใส่แว่นแบบกรองแสงไว้ก่อนก็ดีอะไรเงี้ย เสร็จทีเนี้ย มัน ทีนี้มันเหมือนมัน improve อะทุกคน มันยามันน่าจะทำงานเนาะเพราะว่าเพิ่งกินไปแค่2มื้อเนาะ ทีนี้มัน get improve เนาะก็เลยแบบว่าเฮ้ยโอเคนะตอนแรกเนี่ยคือจะให้ผัวเนี่ยไปส่งโรงพยาบาลอย่างเดียวเลยนะทุกคน ทีนี้ก็เลยว่าเธอเป็นไงเขาก็ถามว่าพอส่งลูกเสร็จนะ ก็ถามว่าเธอเป็นยังไงบ้างยังเจ็บอยู่ไหมอะไรเงี้ยจะไปโรงพยาบาลอยู่ไหมหรืออะไรเงี้ยคุณแม่ก็บอกว่าเฮ้ยมันรู้สึกแบบโอเคขึ้นนะ อะไรเงี้ยคือจากที่เรามองเห็น คือมันมองไม่เห็นมันมองตัวหนังสือไม่เห็นเลยนะทุกคน ทีนี้มันเริ่มเห็นแบบมองมันเริ่มมองเห็นตัวหนังสือ มันเริ่มพอเราคุณแม่ปิดตาครั้งเนี้ยคุณแม่ก็มองมันเริ่มเห็นแบบตัวหนังสืออะไรเงี้ยก็เลยบอกว่า เดี๋ยว อ่ะรอดูอีกวันหนึ่งอะไรเงี้ยจริงๆพรุ่งนี้มันก็วันอาทิตย์เนาะจริงๆก็ไม่ได้ว่าเจอหมอง่ายนะถ้ายิ่งเป็นวันอาทิตย์ด้วย แต่ว่าเราก็อยากจะเขาเรียกไงเชื่อใจหมอที่ GP ที่เราไปดูแล้วก็ เชื่อในประสิทธิภาพของยาที่เราทานอยู่ค่ะว่ามันจะโอเคมันจะช่วยเพราะว่ามันก็เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยจากเมื่อเช้ามันไม่ได้ปวดมากนะแล้วมันก็เริ่มแบบมองเห็น ลางๆอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยรอนะคะสามีก็เลยถามว่าถ้าอย่างนั้นไปช้อปปิ้งไหมไปช้อปปิ้งเตรียมของช่วงคริสต์มาสอะไรเงี้ย ก็เลยไป White Rose Centre เนาะค่ะ ทางไปใกล้ๆแถวลีดอะค่ะทุกคน ก็ไปช้อปปิ้งอะร้านลามาพอตกเย็นมาทุกคนมันเริ่มพอหลังจากคุณแม่อาบน้ำประมาณนี่ตอนนี้มัน 3 ทุ่ม 10 นาทีเนาะ ประมาณช่วง2 ทุ่มกว่าคุณแม่ก็ขึ้นไปอาบน้ำทานข้าวเสร็จมันเริ่มเหมือนรู้สึกเหมือนมีของเหลวอะค่ะไหลเข้าลูกตาคุณแม่ก็เลยคิดว่า แต่ก่อนที่มันจะมีของเหลวแบบไหลเข้าลูกตาเราจะรู้สึกที่ลำคอและจมูกเราก่อนนะคะ มันจะรู้สึกก่อนนะคะแล้วมันทำให้เราไม่มีความมี confidence เลยนะทุกคนคุณแม่ก็บอกไปใกล้ๆสามีแล้วบอก คุณฉันรู้สึกไม่ค่อยอยากอยู่ใกล้คุณเลยไม่ใช่ว่าอะไรนะคือกลัวคุณจะ ได้กลิ่นหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าเธอมาใกล้ๆฉันสิเราก็แบบไปดมเขาแบบให้เขาดมใกล้ๆเขาก็บอกว่าเอ้ยมันเหม็นจริงมันเหม็นอะไรเงี้ยเหม็นมากอะไรเงี้ยคือมันเราไม่ได้คิดไปเองไงทุกคนมันคือแบบมันเป็นเรื่องจริงอะไรเงี้ยก็คือเรารู้สึกว่าพอมันมีของเหลวเนี่ยไหลออกมาไม่ว่าจะ เป็นมีกลิ่นมาทางจมูกหรือว่า ไปที่ลำคอของเรา แล้วก็ด้วยมันน่าจะไปที่ดวงตาของเราด้วยนะคะและไปที่ตาข้างซ้ายเพราะว่ามันน่าจะคอนเน็กกันเพราะว่าจมูกที่มันตันคือข้างซ้ายเนาะทุกคน นะคะ ก็เลยแบบว่าเฮ้ยชัวร์แน่ๆเนี่ยคุณแม่ก็เลยลงมาก็เลยคิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวลงมาทำคลิปสักนิดนึงดีกว่าอะไรเงี้ยแต่ว่าก็เดี๋ยวจะรีบนอนเพราะมันก็ไม่ได้ดึกมากอะไรเงี้ยประมาณ 3 ทุ่มครึ่งก็จะขึ้นไปนอนแล้วเนาะทุกคน ก็มาทานน้ำมะนาวเมื่อกี้เนาะน้ำผึ้งมะนาวใส่เกลือเมื่อกี้นะคะแล้วก็ สูดอันเนี้ยไปรอบหนึ่งนะคะโดยใส่วิกเข้าไปเนาะทุกคน ก็เนี่ยค่ะแล้วเนี่ยในช่วงที่คุณแม่ทำคลิปอยู่เนี่ยก็รู้สึกว่าเฮ้ย มันก็ดีขึ้นหลังจากที่ อันนี้ก็จริงๆก็ได้เวลาหยอดยาแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะหยอดยานะคะจะหยุดจบคลิปนี้แล้วก็จะหยอดยาเนาะทุกคนแล้วก็จะสูดอันนี้อีกรอบนึงประมาณสัก15นาทีเลยอะไรเงี้ยแล้วก็จะขึ้นไปนอนเอาเป็นว่าคลิปนี้เนี่ยคุณแม่ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันเนาะทุกคน ก็คือวันนี้เนี่ยอยากจะมาให้เหมือนเป็นความรู้ คุณแม่ไม่ใช่หมอเนาะเราไม่ใช่หมอแต่เราเป็นคนที่เราประสบเหตุการณ์ด้วยตัวของเราเองอะแล้วเราเล่ามาจากความรู้สึกของเราแล้วเราอยากให้มันเป็นเขาเรียกว่าอุทาหรณ์นะคะว่าเวลาที่เกิดอะไรขึ้นกับร่างกายของคุณเนี่ยค่ะคืออย่าชะล่าใจและให้รีบแบบว่า อะไรที่เราสามารถที่จะช่วยตัวเองได้ช่วยเหลือตัวเองได้ก่อนในเบื้องต้นเนี่ยก็ช่วยเหลือตัวเองแล้วก็รีเสิร์ชหาข้อมูลนะคะอย่าแบบรอไว้แบบ อย่างคุณแม่ถามว่าชะล่าใจไหมก็ไม่ได้ชะล่าใจหรอกทุกคนแต่ว่ามันอยู่ที่อังกฤษไงมันหาหมอมันไม่ได้ง่ายๆไงถ้าเป็นเมืองไทยหรือฉันขับรถไปโรงพยาบาลเอกชนแล้วจ้ะตั้งแต่ วันแรกวันที่สองไม่ดีขึ้นนะกินยาสเปรย์ยารอบแรกไม่ดีขึ้นก็นู่นล่ะ คือแบบว่านะคะ เป็นคนที่แบบว่า เขาเรียกไง อะไรนิดอะไรหน่อยก็แบบอยากหาหมอนะคุณแม่นะเป็นประมาณนั้นนะคะ เนาะ ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยเนาะดูแลตัวเองนะคะแล้วก็อย่าชะล่าใจนะคะเวลาเกิดอะไรขึ้นก็แล้วแต่ไม่ใช่เฉพาะว่าเวลาไซนัสอักเสบเนาะทุกอย่างอะทุกคนที่ว่ารู้สึกว่าร่างกายเรามันแบบเฮ้ยมันเหมือนมีอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงอะที่มันไม่ได้ปกติเนี่ย มันไม่ได้ว่าเป็นไข้ธรรมดานะมันรู้สึกแปลกๆนะคะ ก็คือเนาะให้รีบดูแลตัวเองนะคะทุกคน เนาะมาให้แบบว่าข้อมูลนะคะเป็น อุทาหรณ์ไว้เพียงแค่นี้แล้วกันอันนี้มันเท่าไหร่27นาทีแล้วนะคะทุกคน เนาะยังไงเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าแล้วก็ พรุ่งนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณแม่มีอาการ ดีขึ้นหรือว่าแย่ลงยังไงเนี่ยก็จะมาแบบว่าอัปเดตให้ทุกคนทราบเนาะทุกคน นะคะ ก็ เนาะพรุ่งนี้เนาะทุกคนค่ะยังไงวันนี้คุณแม่ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้แล้วกันนะคะทุกคนค่ะยังไงก็ขอให้ทุกคนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์แล้วก็ take care นะคะทุกคนนะคะดูแลตัวเองเนาะทุกคนค่ะบ๊ายบายนะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะ